สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ มาอยู่ที่ หมู่หกนะครับบ้านท่าหลวงบนตำบลท่าหลวงนะครับอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี เพื่อมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับโดยเฉพาะเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆด้านการเกษตรวันนี้ครับมาอยู่ที่สวนของอาจารย์แว่นนะครับเพื่อที่จะบอกว่าช่วงนี้หลังการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเราจะฟื้นตัวอย่างไรกับต้นไม้ต้นทุเรียนของเรานะครับและสำคัญครับเตรียมต้นไม้ของเราอย่างไรเพื่อรองรับผลผลิตในวันข้างหน้า โอกาสนั้นไม่พอครับสำหรับการพูดคุยกันอีกเรื่องหนึ่งคงจะพูดคุยว่าสวนแห่งนี้ครับยี่สิบกว่าไร่ความชำนาญการของท่านนั้นนะครับในการดูแลสวนมาไม่ว่าทุเรียนอายุสิบปีถึงสามสิบปีเนี่ยอยู่ที่สวนแห่งนี้และที่สำคัญครับท่านเจอปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำท่วมและฝนตกชุกซึ่งทำให้เกิดโรคในต้นทุเรียนท่านสามารถแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับและเป็นที่ประสบ เรียกว่าประสบการณ์ของท่านนั้นนะครับเป็นที่เรื่องลือไปว่าท่านใช้ประสบการณ์สามสิบกว่าปีในการดูแลสวนเพื่อใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอมาดูแลอย่างไรวันนี้มาเจอกับอาจารย์แว่นครับสวัสดีครับอาจารย์แว่นครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์แว่นมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าครับ
ครับผมศักดิ์ณรงค์ หัสคุณนะครับ ก็อยู่ที่นี่ทำสวนที่นี่นะครับ ก็ ปัญหาของที่นี่
ครับ
ตรงที่ยืนตรงนี้
ครับ
น้ำท่วมตรงที่ยืนเนี่ยประมาณหัวเข่าครับ
นี่นะฮะ
ครับประมาณหัวเข่า
โอ้ครับ
เมื่อปีก่อน ท่วมแปดวันแปดคืน ปีที่ผ่านมา
ปีหกห้านะฮะ
ปีหกสี่ท่วมแปดวันแปดคืน
แปดคืนครับ
ครับปีหกห้าท่วม ระยะสั้นๆสามวัน
สามวันครับ
สามวันสองคืนแต่ท่วมสองครั้ง
สองครั้งนะ
สองครั้งครับมันทำให้ต้นทุเรียนอย่างที่เห็นเลยมีทั้งต้นเน่าต้นโทรมต้นอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองครับ
อืม
แต่ผมก็ด้วยความที่ว่า
อืม
พอมาใช้ สามเกลอเวิลด์แพลนท์ตรงเนี้ยผมก็เอาปุ๋ยหญิงเกษตรมาใส่จาก
ครับ
น้ำท่วมเนี่ยดินก็จะเน่า
อ๋อ
รากเน่า
ครับ
ทำให้ดินเนี่ยเหม็นดินเน่า ก็ ครั้งแรกเลยก็มีความคิดว่าคงจะ ตายหมด
ครับ
แต่ก็สุดท้ายมาก็มาแก้แล้วก็ฟื้นฟื้นคืนชีพก็มีตายบ้าง
นี่เราก็ยังเห็นรอยแผลอยู่นะครับ
แต่ก็ ครับครับมีรอยแผลแผลยังทุกต้นเลย
ครับ
เนื่องจากที่มีแผลเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งของปีหกห้าเนี่ย
ครับ
คนงานกลับบ้านสองเดือนกว่า
โอ้
ช่วงระยะสองเดือนกว่าเนี่ยผมไม่ได้เข้ามาบริหารจัดการในสวนเลยคือ ทิ้งแบบธรรมชาติเลยสุดท้ายโรคเข้ามหาศาลครับ
โอ้
นะ โรคเข้ามหาศาลแต่ทีนี้ด้วยความโชคดีที่ว่าผมอะก็มา
ครับ
อะไรเขาเรียกการจัดการ
ครับ
ในการที่ปรับปรุงสภาพดินจากที่ดินเน่าดินเหม็นเนี่ย
ฮะ
ให้ดินอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ราดใช้คู่หูครับ
ครับ
สองชุด สองขวด เนี่ยว่าง่ายสองซองสองขวด
ครับ
ต่อน้ำหนึ่งพันลิตรแล้วก็บวกยาราไปด้วย นะครับในการที่ดูแลเพื่อจะไปกำจัดเชื้อราบางตัวที่มันเป็นผลร้ายกับทุเรียน นะที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือเน่าคอดิน
นอกคอดินนะครับ
ครับเน่าคอดิน สารเน่าคอดินเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นท็อปเทอร่าเกิดอะไรอะไรหลายเรื่อง
มันจะตามมา
ครับจะตามมาทันที นะตรงนี้ก็ฟื้นฟูครั้งแรกๆก็คิดว่ามันจะไม่รอดนะ
ครับ
แต่พอปี ปีนี้ปีหกห้า ก็ใส่หญิงเกษตรไปเที่ยวรถหนึ่ง
รถหนึ่งนี่หมายความว่า
หกล้อครับ
หกล้อนะฮะ
ครับเที่ยวรถหกล้อ
มันมันกี่ตันครับรถคันนี้
อ่ารู้สึกจะเก้าตัน
เก้าตันนะครับ
ครับ ก็ใส่
เราเราใส่ไปต้นละเท่าไหร่ครับยังไงอาจารย์
อ่าถ้าต้นขนาดนี้ผมจะใส่อยู่ที่สาม สามถึงห้ากิโลครับ
นี่อายุกี่ปีครับอาจารย์
อ่าอันนี้ต้นนี้น่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณสัก สิบปี
สิบปีนะครับ
ครับแต่ต้นนี้อ่าอยากจะนิดนึงแต่ก่อนเนี่ยมาครั้งแรกๆเนี่ย มันจะเหลืองมาก
ครับ
แล้วมาฟื้นฟูจนกระทั่งเขารัดตอนนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วแต่ตอนนี้คือตัดลูกไปแล้ว
ครับ
นะตัดลูกไปแล้ว
ครับ
แต่อายุต้นจะมองว่าเอ้ยทำไมต้น ไม่ค่อยโตไม่ค่อยอะไรเนื่องจากว่า ตอนที่ต้นเล็กๆเขาป่วย
อ๋อ
ทีแรกเราก็คิดว่าเขาคงจะตายแต่สุดท้ายแล้วเขาก็รอด
ครับ
แล้วก็มีผลิต มีผล
ครับ
มีลูกมาให้เรา
ได้
ขายได้
โอ้ครับก็เรียกว่ากลับฟื้นคืนชีพมายังไม่พอยังออกลูกออกผลด้วยนะครับนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ครับ อ่าเรื่องเรื่องของของของการจัดการตรงนี้ อ่าอยากจะบอกเลยว่าหลังน้ำท่วมเนี่ยถ้า เน่าคอดินเนี่ยถ้าท่านใส่ปุ๋ยเคมี ผมขออนุญาตเนาะ
ครับ
ไม่แต่ไม่เอ่ยชื่อนะถ้าเคมีเนี่ยมันเกิดความเค็ม
อ๋อ
รากอ่อนๆที่มันเน่าอยู่เนี่ยมันจะยิ่งเน่าหนักกว่าเดิม
อ๋อ
ผมพยายามอยากจะให้หลีกเลี่ยงแล้วก็มาใช้ในปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
แต่เผอิญว่าผมก็หยิบปุ๋ยอินทรีย์ของหญิงเกษตรตรงนี้มา
ครับ
มาทีแรกเลยเขาบอกว่าในหญิงเกษตรมีจุลินทรีย์อย่างนั้นอย่างนี้อะไรมากมาย
ครับ
ผมก็ใส่ครับมันก็ลด ลดในเรื่องของการดินเน่าดินเหม็นได้จริงๆ
อ๋อโดยเฉพาะพื้นที่นี้มันก็จะมีความเหม็นความเน่าอยู่
ใช่ครับ
คัดน้ำท่วมปุ๊บมันจะเหม็นจะเน่าโดยธรรมชาติของมัน
โดยโดยธรรมชาติครับ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันจะเน่าโดยหนึ่ง ดินเน่าสองมีไส้เดือนตายอะไรต่ออะไรต่างๆมันก็ทำให้เน่าเป๊ะไปหมด แล้วถ้า
อืม
อะไรที่มันเน่าเนี่ย โดยธรรมชาติของต้นไม้มันก็คงรัดไม่ขึ้นเนี่ย
อืม
นะ
ครับไม่มีใบออกมาแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมพออย่างนั้นพออย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ก็หมายความว่าก็เริ่มต้นด้วยการเวลาถ้ามันเน่าใช้หญิงเกษตรเข้าไปก่อน
นี่ ใช่ครับ
ครับผม
ผมจะใส่หญิงเกษตรเสร็จแล้วก็ราดลงดิน
ครับ
พอราดลงดินเนี่ยอ่าถ้าเป็นมากๆเนี่ยสองครั้งติด
ใช้คู่หูลาดลงดินด้วย
ใช่ใช้คู่หูละสองครั้งติดเนี่ยห่างกันประมาณ
ครับ
อ่าสิบวัน
ครับ
สิบวันครั้งราดให้โซกเลยแล้วก็ให้ชุ่ม นะให้ดินชุ่มเลยคือไม่ต้องเสียดายครับ
อืม ครับ
ถ้าเราเสียดายก็คือต้นไม้เราตาย กับการที่เราเพิ่ม
อืม
ปริมาณให้มันมากขึ้นเนี่ยและต้นไม้เราอยู่เนี่ยต้นไม้ผมไม่ตายครับ
อื
ดังที่เห็นเห็นเนี่ย
มครับ
มีบางต้นที่ล้มหายตายจากไปบ้างก็โดนลมบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับ แล้วก็ตายโดยเน่าจริงๆก็มีบ้าง
ครับ
นะบางทีบางครั้งเราก็การจัดการของเราที่มันไม่ทันกับเวลาที่เขาเกิดโรคบางทีเราก็มองไม่เห็นฮะ
ครับ
คำว่าเน่าคอดินเนี่ยมันมองไม่เห็น
อ๋อ
กว่าจะเห็นอีกครั้งนึงขึ้นมาต้นเนี่ยก็คือลุกลามเต็มที่แล้ว
อืม
ฉะนั้นชาวสวน กลัวมากที่สุดคือโรคเน่าคอดิน
ครับ
เนื่องจากว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็น
อืม
ต้องรอให้เขาเกิดอาการค่อนข้างมีอาการหนัก
เรียกว่ามันชัดเจนแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเรียกว่าล่อแร่ล่อแร่แล้วถึงจะเห็น
รอแรกครับ
ครับ
พอพอมันมันมันออกมาเต็มที่เต็มที่นี่ก็คือต้นก็จะโทรมใบจะเหลืองยอดจะแห้ง
โอ้โห
เนี่ยคืออาการของเน่าคอดินขึ้นมา
คือเวลามันออกมามันมันแถมมาด้วยเลย
ใช่ครับ
ครบชุดมาเลย
ใช่ครับ
มันจะเสนอมาทีเดียวกันเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ แต่ตอนที่มันซ่อนอยู่นะเราก็คิดว่าต้นยังสมบูรณ์อยู่
จงสมบูรณ์ครับคือเรามองไม่เห็นครับ
อ๋อ ดังนั้นวิธีที่อาจารย์กำลังจะเตือนพี่น้องทั่วประเทศในเรื่องของนักการเกษตรนะครับ
ครับ
ก็คือว่าป้องกันซะก่อนนะครับ
ใช่
ด้วยการที่ดูแลด้วยผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือใช้หญิงเกษตรเพื่อที่จะใช้จุลินทรีย์นะครับไปยับยั้งจุลินทรีย์เลวต่างๆถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับใช่ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับทั้งลาดพื้นดินด้วย
ครับ
ทั้งพ่นต้นด้วยถูกไหมครับอาจารย์ครับ
พ้นต้นด้วย
ซึ่งก็เป็นอัตราส่วนที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
ถูกไหมครับอันนี้สิ่งที่อาจารย์เห็นนี่ก็คือหมายความว่าต้นที่ท่านเห็นทั้งหลายเนี่ยนะครับคือผ่านการเน่ามา แปดวันครั้งแล้วปีหกสี่
ครับ
แล้วก็มาสามวันครั้งหนึ่งซึ่งมันเป็นการเขาเรียกว่าน้ำท่วมขัง
ครับ
ซึ่งอันตรายมากถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
สำหรับทุเรียนซึ่งเสี่ยงต่อการเป็นโรคอาจารย์ครับและถ้ามันท่วมผ่านอย่างนี้แหละครับมันจะมีปัญหาอะไรบ้าง
ถ้าถ้าถ้าท่วมน้ำไหลไหลผ่านเนี่ยถ้าท่วมระยะสั้นๆเนี่ยสองวันสามวันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นไร
ครับ
หนึ่งน้ำท่วมที่มีที่มีปัญหามากที่สุดคือหนึ่ง กำลังรัดอ่อน
อ๋อ
พอกำลังรัดอ่อนปุ๊บเนี่ย ยอดเขารัด รากอ่อนเขาก็จะออก
อ๋อ
ฉะนั้นพอรากอ่อนออกปุ๊บน้ำท่วมก็หายใจไม่ได้ไม่สามารถทำงานได้ใบก็ปรุงอาหารไม่ได้อะไรไม่ได้สุดท้ายไอ้รากอ่อนก็เน่า
อ๋อ อืม
เนี่ยคือน่ากลัวที่สุดหนำซ้ำไปยิ่งกว่านั้นถ้าหากว่าตอนที่หน้าฝนเนี่ยน้ำกำลังมาฝนกำลังจะตกพายุเข้าถ้าเราหว่านปุ๋ยเคมีไปหนักๆแล้วถ้าหากกำลังรัดอ่อนเนี่ยอันนี้คือหนักเลยครับ
โอ้โห
หนักเลยครับ
โอ้โหเรียกว่าทั้งรากทั้งใบเสียหายหมดเลย
ใช่ เสียหายหมดครับ
เสียหายหมด
เสีย
ถ้าเสียหายอย่างนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่จะเกิดในปีถัดไปผลผลิตเราไม่ได้แน่นอน
ใช่มัน
เพราะต้นมันโดนทำลายไปทุกส่วนถูกไหมครับ
ทุกส่วนมันก็จะฟื้นฟูยากถ้าคนที่เขาค่อนข้างเก่งค่อนข้างเป็นก็ค่อนข้างจะฟื้นฟูมาได้
ครับ
แต่ถ้าคนที่ไม่เป็นเลยอะไรเลยไม่มีประสบการณ์เลยก็ ก็เรียบร้อยครับ
อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะ ในช่วงนี้ในตอนนี้
ครับ
นะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สิบเอ็ด
เมษายน
เมษาย
หกหกนะฮะ
นหกหกนะเนี่ยในช่วงนี้กำลังเลย ท็อปกำลังเริ่มออก
อ๋อ
เพราะเนื่องจากเมื่อสัก สามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีน้ำค้างดกๆอยู่สองสามคืนมีน้ำค้างมีหมอกโรคกำลังเริ่ม กลับเข้ามาคุอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
เพราะเนื่องจากว่าเขาสะสมไว้เมื่อปีหกห้าที่ฝนตกเกือบทุกวัน
เขายังซ่อนอยู่
ซ่อนอยู่
อ๋อ
อาการยังยังไม่เริ่มออกแต่จะเริ่มจะออกตอนนี้เริ่มจะออกมาที่ลูกบ้าง ที่ใบบ้างที่ยอดบ้าง
อืม
นะ ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญอยากจะให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้ อ่ากลับมาดูแลต้นอีกครั้งหนึ่งคือด้วยการราดลงดินครับ
อืม
ราดลงดิน
เอาคู่หูลาดลงดินเลย
ครับราดลงดินเลยครับ
ครับ อัตราส่วน
อ่าอัตราส่วนก็คือสองซองสองขวด
โอ้โห
อ่าแล้วก็บวกยารา
อย่าละด้วยนะฮะ
ครับบวกยาราเพื่อที่จะไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เขาจะไปทำให้เกิด อ่าเน่าคอดินอีกรอบเกิดเป็นท็อปอีกรอบหนึ่ง
อื
นะ
อ
กับการธรรมชาติและโดยเฉพาะปีนี้ธรรมชาติค่อนข้างโหดร้ายมาก
ครับ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวต้นไม้ไม่สามารถที่จะปรับสภาพได้เลยเราจะเห็นได้ว่าปีนี้ผลผลิต
อืม
น้อยสวนครับที่ลูกจะสวยงาม
อืม
เพราะเนื่องจากว่าอากาศบีบเขา
ครับ
ในจังหวะที่เขาจะโตก็อากาศเพี้ยนเขาก็น็อก
อืม
มันเหมือนร่างกายเราเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวไอเดี๋ยวนู่น ร่างกายก็ทรุดโทรม
ครับอาจารย์กำลังจะบอกว่าเวลาที่อากาศอากาศมันผันผวนอย่างเนี้ยมันไปเหมาะกับพวกตัวเชื้อโรค
ใช่ครับ
เป็นที่สบายของเขา
ใช่ใช่ครับ
เป็นที่การเจริญเติบโตของเขา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมครับ ยามเช้ามีหมอกหน่อยๆนะครับตอนบ่ายเนี่ยนะครับแดดแรงๆ
ใช่ แรงแรง
ตอนค่ำๆมาอาจจะมีฝนมานิดหน่อย
อ่ามีฝน
โอ้โหนี่
ใกล้ใกล้สว่างมีน้ำค้างอีกเออมีหมอกอีก
อีก นี่ศัตรูพืชโดยเฉพาะพวกเชื้อโรคต่างๆเหล่านี้
ใช่ โอ้สะสมเลยครับ
เจริญเติบโตดีเหลือเกิน
เจริญเติบโต
ดังนั้นวิธีการระงับยับยั้งก็คือใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเข้าไปอย่างนี้ครับผม
ใช่ครับต้องช่วยครับต้องช่วยฟื้นฟูตอนนี้มันเหมือนว่าต้นไม้อ่ะปรับสภาพไม่ทัน
ครับอาจารย์ครับ
เราก็ต้องลงดินช่วยพ่นใบช่วยฉีดยาบำรุงช่วยเขาหน่อย
ครับ
เพื่อให้เขาอ่ะมี อยู่ได้ให้มันพ้นสภาพตรงนี้จนกระทั่งฝนตกมาจนกระทั่งว่าอากาศคลี่คลายแล้วสภาพต้นไม้เดี๋ยวเขาจะกลับมาดีเหมือนเดิมแต่ถ้าหากว่าเรารอสภาพอากาศอย่างเดียวให้กลับมาดีเหมือนเดิมเนี่ย
อืม
ยากครับ
ครับ
เราก็ต้องมีการจัดการช่วยเขา
ครับ
นะเราจะเห็นได้ว่าปีนี้อ่า หลายคนพูดบอกว่า ทุเรียนบางรุ่นไม่ติดเลย
ครับ
อ่าทำไมปีนี้ทุเรียนไม่สวยเลย
ครับ
ทุเรียนทำไมปีนี้ทำไมมีหนอนเยอะจัง
ฮะ
นะโรคเยอะจังนะนี่คือธรรมชาติเขาเริ่มลงโทษเราละ
อืม
อ่าเริ่มลงโทษเราแต่แต่แต่สิ่งที่สำคัญผมมาใช้ในเรื่องของสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยผมใช้ในระบบของอ่าใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ
อืม
เขาจะอยู่ได้
ครับ
ดูอยู่ได้โดยที่ว่าเออโอเคเนาะ เราต้องปรับต้นไม้ให้อยู่กับธรรมชาติให้ได้
อืม
เพราะต้นไม้ทุเรียนตรงนี้มันเป็นพืชล้มลุก
อ๋อ
มันเป็นพืชยืนต้นก็จริงแต่ว่าเป็นพืชที่เราต้องดูแลดูแลแล้วมีการจัดการให้ให้ถูกต้องตามฤดูกาลตามตามสถานการณ์ของปัจจุบันให้ได้นะครับ
อืม บางอย่างต้องกันไว้ก่อน
ครับ
เพราะไปแก้มันแก้ไม่ทัน
แก้ยากครับ
โบราณเขาว่ากันไว้ดีกว่าแก้
ครับ
พอแย่แล้วมันแก้ไม่ไหวถูกไหมครับแก้ไม่ไหวแล้วก็จะเหนื่อยด้วย
แก้ไม่ไหว ใช่ ครับ
เพราะลงทุนไปเท่าไหร่กลายเป็นเป็นสิ่งที่ต้องมาดูเอายาตัวนู้นมาใส่เอายาตัวนี้มาใส่
อ่า คือช่วงที่ว่าอ่า อาการที่เริ่มออกเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่า เขาไม่แสดงนะ
ครับ
แสดงแต่เราต้องสังเกต แต่ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราจะไม่รู้เลย
อืม
อ่า
อืม
เราจะไปรู้อีกทีเต็มเป็นเต็มที่ตอนนั้นอ่ะมันก็จะ มันค่อนข้างแก้ยากครับ
แก้ยาก
ยาตัวไหนก็เอายาก
เอาไม่อยู่
ครับ
ครับผม
ฉะนั้นอ่ะการที่จะเอาอยู่อ่าจริงๆถ้าเห็นแล้วเนี่ยสภาพต้นแบบไหนยังไงที่จะเอาอยู่ไม่อยู่เนี่ย อ่าถ้าถ้าเราทำสวน กันอยู่แล้วเนี่ยสังเกตง่ายๆว่าแบบไหนที่เอาอยู่ไม่อยู่ครับ
โอเคอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของถ้าท่านเจอประสบปัญหาผมว่าทุกสวนแหละครับโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของน้ำท่วมขังนะครับตลอดจนการดูแลรักษานะครับที่หลังจากเป็นไปแล้วนะครับแต่ที่สำคัญอาจารย์กำลังบอกว่าเตือนว่าเริ่มต้นกันไว้ก่อนใช้แบบนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการ กันไว้ดีกว่าแก้นั่นเองนะครับเอาละอาจารย์ครับตอนนี้ทุเรียนเราอยู่ในช่วงนี้ทุเรียนกำลังเรียกว่ามีการเก็บเกี่ยวไปถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ส่วนหนึ่งเก็บเกี่ยวไปแล้ว
เก็บเกี่ยวไปแล้วแล้วก็กำลังที่จะจะเป็นเรียกว่ามีดหนึ่งมีดสอง
ครับ ครับ
นะครับนี่ก็ถ้ามีดสุดท้ายก็เรียกว่าหมดแล้วถูกไหมครับ
หมดแล้วครับ
จะหมดแล้ว
อืม
ตอนนี้ครับอาจารย์ครับเราจะใช้กระบวนการในไงในการฟื้นต้นนะครับที่หลังจากผลผลิตเขาเก็บไปแล้วเนี่ยทั้งมาฟื้นต้นแล้วก็เตรียมต้นใหม่นะครับสำหรับจะไปผลผลิตปีหน้าครับอาจารย์ครับ
ครับ คือตอนนี้เนาะสิ่งที่อยากให้ทำอย่างที่พูดตะกี้แหละ
ครับ
ใส่หญิงเกษตร ต้นหนึ่งสามกิโลถึงห้ากิโล
ครับ
อยู่ที่สภาพต้นเล็กต้นใหญ่
ครับ
แล้วก็ราดตามด้วยคู่หูสองซองสองขวด
ครับ
บวกยารา นะ
อืม
พ่นให้โซก แล้วก็พ่นขึ้นใบพ่นใบเนี่ยก็คือหนึ่งชุดก็คือหนึ่งซองหนึ่งขวดต่อน้ำ
อ๋อ
หนึ่งพัน ลิตร
ครับ
แล้วก็บวกยา
ลา
ยาราที่เป็นยาท็อปแล้วก็ยาฆ่าแมลงแล้วแต่อาการของต้นไม้ที่แมลงตัวไหนลง
ครับ
นะเพี้ยลงใส่ยาเพี้ย
ครับ
หนอนลงใส่ยาหนอน
ครับ
นะเพื่อเป็นการอะไรเพื่อเป็นการล้างภาษาชาวสวนเรียกล้างใบ
อ๋อ
ล้างเชื้อราบางตัวบางตัวและปีนี้เพี้ยไฟไรแดงแรงมาก
อืม
ซึ่งการทำสวนชาวสวนด้วยกันเนี่ยจะบอกได้เลยว่าไรแดงไม่เคยมากเหมือนปีนี้
ครับ
ปีนี้ลงตลอดเวลา แล้วก็พ่นยังไงก็ไม่ค่อยจะหมด
อืม ครับ
เนี่ยเนี่ยคืออยากให้เก็บถ้าเราเราไม่รีบเก็บตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวฝนลงเหนื่อยครับ
อ๋อ
มันจะสะสมโรคมาเรื่อยๆถ้าถ้าเราเก็บใบตรงนี้ปรับโครงสร้างของดินในตอนนี้ถึงแม้ว่ายังตัดไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับสามารถลงได้เลยสภาพต้นเขาจะได้ไม่โทรมไม่ทรุดไม่ไม่เสียหาย
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ถึงจะตัดไม่หมดยังไงยังเหลือมีดสามอยู่
อ่า
มีดสองอยู่เนี่ย
ค่ะ
สามารถเริ่มต้นได้เลย
เริ่มต้นได้เลยครับ
อ๋อครับ
ถ้าเรารอรอจนตัดเสร็จเนี่ยไอ้ต้นที่โทรมก็จะโทรมไปเลย
อ๋อ
มันรอไม่ได้นะครับ
ไม่ทันการ
ไม่ทันการ
ครับ
ฉะนั้นจัดการตั้งแต่ตอนนี้ไอ้ต้นที่ยังไม่ตัดไม่เป็นไรครับ
ครับ ทำไปเลย
ทำได้เลยครับไม่
ณเวลานี้นะฮะ
ใช่ใช่ณเวลานี้ทำได้เลยครับ
ทำได้เลย
ครับ
เรียกว่าการทำครั้งนี้ก็หมายความว่าทำเพื่อป้องกันทั้งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ใช่
เพราะคำว่าล้างใบก็คือล้างเชื้อโรคต่างๆออกไปถูกไหมครับ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ล้างใบล้างต้นล้างรากเนี่ยนะฮะก็คือการนำเอาเชื้อโรคต่างๆออกไปจาก
ครับ เอาสมัย
พื้นที่ของเรา
ใช่
ครับและที่สำคัญท่านบอกว่ามาทำวิธีนี้วิธีการเดียวกันเนี่ยนะครับมันยังไปช่วยเรื่องแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมขัง
ใช่ครับ
ที่จะเกิดโรคเชื้อราต่างๆนะครับแล้วก็โรคเกี่ยวกับไฟท็อปต่างๆนะครับต้นโคนเน่าอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เป็นที่ต้องให้พี่น้องเกษตรกรนะครับเรียกว่าตระหนัก
ครับ
แต่ไม่ต้องตระหนกนะครับ
ครับ
เพราะมีเครื่องมือในการแก้ไข
ใช่ครับ
ถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องถึงความมั่นใจในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์บ้างครับอาจารย์ครับ
ก็จริงๆผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย สามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ชุดคู่หู
ครับ
นะที่ผมใช้มาเนี่ยเข้าแปดปีแล้วนะ
อ๋อ
ครับเข้าแปดปี
ครับ
แต่ถามว่า ต้นไม้มันตอบโจทย์ไหมมันตอบโจทย์ครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักการใช้ให้ตรงเวลาตรงช่วงตรงจังหวะแล้วมันจะได้สิ่งที่เห็นแน่ๆเลย ทำให้ต้นไม้เนี่ยฟื้นต้นง่าย
อืม
ฟื้นต้นได้เร็ว
ครับ
แล้วก็ออกดอกง่าย
ครับ
นะตรงนี้คือสามารถที่จะปรับโครงสร้างของต้นไม้ได้ดี
อืม
นะ ตรงนี้
ครับ
สิ่งที่สำคัญ
ครับ
ต้นไม้ เราอย่าปล่อยให้มันโทรมจนเกินไป นะถ้าโทรมจนเกินไปเนี่ยค่อนข้างจะ ฟื้นฟูค่อนข้างจะเหนื่อย
อืม
ค่อนข้างจะเหนื่อยครับ
คำว่าเหนื่อยในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องใช้ต้นทุนเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องใช้พลังกายพลัง
ใช่
คิดสูงมากถูกไหมครับ
แล้วก็มันเหมือนว่า ฟื้นฟูไปแล้วมันจะฟื้นหรือไม่ฟื้น มันทำให้ชาวสวนเราเครียด
ไม่รู้ว่าจะเงินจะได้ข้างหน้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยถูกไหมครับ
ใช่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 ถูกต้องครับและโดยเฉพาะช่วงนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นนาทีทองเป็นโอกาสทอง นะของของชาวสวนอ่ะ
ครับ
เห็นไหมว่าปีนี้ผลผลิต ราคาอยู่ในเลขสามตัวตลอด
โอ้โห
ถือว่า ถ้าเราจะลงทุนกับในผลิตภัณฑ์ตัวนี้คนที่ยังไม่เคยใช้
ครับ
ผมฝากได้เลยครับผมมั่นใจในสามารถการันตีได้ว่า สามเกลอเวิลด์แพลนท์ตรงนี้สามารถแก้ปัญหา ทุกเรื่องในสวนตรงนี้ได้เพียงแต่ว่าคุณต้อง ใช้ให้ถูก วิธีใช้ให้ถูกเวลาแล้วก็ใช้ให้ถูกกับ ยาที่เราจะมาใช้ร่วม
อืม
สำคัญครับ
ครับ
ตรงนี้จะทำให้ท่าน ลด การใช้จ่ายแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มผลผลิต ในในในปีข้างหน้าได้นะครับตรงนี้สิ่งที่สำคัญอยากฝากไว้
ครับ
ครับ
โอ้โหท่านเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าครับท่านอาจารย์แว่นนะครับหรืออาจารย์ศักดิ์ณรงค์เนี่ยท่านได้บอกแล้วนะครับว่าเวลานี้นะครับกำลังฟื้นต้นนะครับ เตรียมต้นนะครับแล้วป้องกันนะครับในเรื่องของน้ำท่วมขังเวลานี้คือเวลาที่เรียกกันว่าเวลาทองนะครับขีดเส้นใต้ไว้สามเส้นเลยว่าเวลาทองสำหรับนักการเกษตรทั่วประเทศที่จะเรียกได้ว่านะครับเตรียมการสำหรับเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าท่านเสียเวลาไปกับ ให้เวลาทองของท่านหายไปก็เรียกได้ว่าปีหน้าไม่รู้เนอะนะครับผม
ครับ
<laughs> อะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
กับผลผลิตที่ได้รับสำคัญครับ หนี้สินของเราบางทีนะครับมันมีเพราะว่าเราไปลงทุนกับการที่มันต้นโทรมมากๆนั่นคือการเพิ่มภาระของเรานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าผลผลิตจะได้เท่าไหร่วันนี้ท่านอาจารย์แว่นอาจารย์ศักดิ์ณรงค์เนี่ยท่านเชี่ยวชาญในการดูแลพื้นที่ทุเรียนของท่านนะครับเป็น สามสิบ ปี สี่สิบ ปีที่ท่านคลุกคลีมาเกิดที่นี่อยู่ที่นี่ทำสวนที่นี่นะครับแล้วท่านก็บอกว่านี่คือเทคนิคเวลาทองที่สำคัญกับพี่น้องการเกษตรวันนี้แหมต้องเรียกว่าหัวใจของผมกราบแนบแทบคารวะเลยนะครับ
ครับ
ต่อท่านอาจารย์แว่นที่ได้ให้พลังแก่นักการเกษตรผู้ปลูกทุเรียนนะครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ขอนำเสนอแล้วก็ทำให้พี่น้องนั้นนะครับมีสิ่งดีๆรับใช้ท่านเพื่อความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรและท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะมาบอกวิธีการที่เรียกกันว่าเทคนิคมหาศาลเพื่อเกิดความยั่งยืนต่อไปวันนี้เราทั้งสองลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ